ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยข้าพเจ้านางเบญวรรณพลรัตนโรงเรียนจตุรพักิพิมานรัชดาพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัวข้าพเจ้านางเบญยวันพลนรัตเกิดเมื่อวันที่8ตุลาคมพุทธศักราช2524อายุ39ปีบ้านเลขที่39หมู่7ตำบลบ้านดู่อำเภออาสามมาตจังหวัดร้อยเอ็ดรหัสไปรษณีย์45160บิดาชื่อนายสุรีธรรมราชและมารดาชื่อนางบุญช่วยธรรมราช ประวัติการรับราชการข้ารเจ้าบรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่23สิงหาคมพุทธศักราช2562โรงเรียนจตุรพักพิมานรัชดาพิเศษจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดกระทรวงศึกษาธิการประวัติการศึกษาข้ารเจ้าจบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสำโรงจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนตอน้นที่โรงเรียนเมืองสวงวิทยาจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุขโขท,ท,ทัยธรรมธิราชประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช2559ถึง2561ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านสำโรงปีพุทธศักราช2561ถึง2562ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านหวานไฟปีพุทธศักราช2563จนถึงปัจจุบันครูผู้ช่วยโรงเรียนจตุรพักพิมานร,รัชดาพิเศษหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และภาระงานที่รับผิดชอบข้าพเจ้ารรับผิดชอบงานบุคลากรงานแผนงานงานคณะกรรมการสถานศึกษางานสารสนเทศงานกลุ่มสาระสังคมภาคเรียนที่สองรับผิดชอบสอนในรายวิชาดังนี้วิชาสังคมศึกษา2วิชาสังคมศึกษา6วิชาภูมิศาสตร์กายภาพวิชาต้านทุจ,จริต ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทับ2ครูเวรประจำวันอังคารกิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ด้านที่1การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัยข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศนต่อผู้เรียนผู้ปกครองผู้บงับงคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังขารวัตถุสี่เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นผูกไม้ตีเกื้อเฟือเกื้อกูลกันแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานและยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปในบทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จรรญ,ญาบรนวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรญ,ญาบรณวิชาชีพครูมาตรฐานวิชาชีพโดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและพัฒนาตนเองด้านการศึกษาด้วยตนเองโดยมีการอบรมการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอไม่อาศัยวิชาชีพสแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตน จนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้บรพืชปฏิบัติตนตามจรรยาบรณวิชาชีพการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักธรรมของศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรู้จักขยันประหยัดและอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดก,กิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครูข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้เชื่อมั่นเห็นคุณค่าไม่สร้างความเสื่อมเสียมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริงนำความรู้และทักษะที่ตนเองมีถ่ายทอดให้กับผู้เรียนโดยไม่ได้ปิดบังข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอเพื่อพัฒนาตนเอง และเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาจิตสำนึกพร้อมรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพพยายามป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนเชิงลบต่อวิชาชีพทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพมุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหา และอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้านที่2การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ออกแบบการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีกิจกรรมที่หลากหลายมีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบนำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนน ือแจ้งให้ผู้เรียนทราบและรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไปการบริหารจัดการชั้นเรียนคพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดการแก้ปัญหาสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่น รู้จักดูแลรักษาความสะอาดจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่สภาพปัญหาและหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเองข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมอบรมสัมนาในเรื่องวิชาที่สอนเทคนิคกระบวนการต่างๆศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทางเรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการสุภาพอ่อนน้อมปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นทั้งในการทำงานและปรับตัวเข้ากับผู้เรียน การทำงานเป็นทีมข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ตัวรู้จักการให้และการแบ่งปันช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนมีความรับผิดชอบในการทำงานและมีความขยันอดทนมุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมายเพื่องานนั้นบนรรลุเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายร่วมกับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไปและทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพรวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชนเพื่อให้งานสำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยีข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่นสื่อมันติมีเดียสื่อการสอน Powerpoint, คอมพิวเตอร์และใช้ทักษะการฟังการพูดการอา่านการเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียนข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยขอขอบพระคุณค่ะ